สวัสดีครับ เช็คเครื่อง Poco เอ็ม สาม ของคุณ tako นะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด ตัวนี้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ไม่สามารถปิดเปิดเครื่องได้ เพราะว่าเวลาที่ปิดเนี่ยเครื่องมันจะดับไปเลยนะครับ อาการประมาณนี้ ตอนนี้ทางร้านได้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เปิดปิดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันของตัวเครื่องกัน ทางร้านได้อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันวันนี้นะ สิบห้า เอ่อ สิบสองจุดห้าจุดเก้าจุดศูนย์ นะครับ เนี่ย เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วไม่เจอการอัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ของระบบครับ แอประบบทั้งหมดเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ อ่า แต่ต้นคลิปวิดีโอนะครับ ผมจะทดสอบการทำงานของเครื่องทั้งหมดเลย แล้วก็ท้ายคลิปจะปิดเครื่องเปิดเครื่องรีสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ มาดูที่หน้าจอก่อน เพิ่มแสงลดแสงนะครับ แสงลดแสง ได้นะครับ ผมเข้าไปที่เมนูตรงนี้ เนี่ยให้ดู ตัวหน้าจอจะมีจุดขาวๆตรงนี้ครับ เนี่ยตรงเนี้ยบางๆ อันนี้มีมาอีกแล้วนะครับ เลยเลยแจ้งไว้ แล้วก็มาดูที่ตัวซิมตัวสัญญาณ อันนี้เปิดไฟฉายนะครับ เปิดได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เปิดบลูทูธได้นะครับ Wi-Fi ก็ใช้ Wi-Fi ของทางร้านเปิดได้ครับ แล้วก็สัญญาณนะครับ อันนี้ใช้ซิมของทางร้านนะครับ เป็น เอ ไอ เอส สัญญาณขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนแรกมันไม่มีแบตเลยนะครับ ผมทำการเสียบชาร์จไปดู ชาร์จเข้านะครับ ขึ้นชาร์จด่วน ตรงนี้ครับ เวลาที่ขึ้นชาร์จด่วนมันจะมีสายฟ้าสองอันนะครับ สีเขียวๆ ถอดออกครับ แล้วก็เสียบชาร์จที่ดูอีกทีครับ ชาร์จเข้านะครับ เนี่ย ชาร์จด่วน โอเค ต่อไปทดสอบการโทรนะครับ โทร แล้วก็เปิดลำโพงด้านล่างนะครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
For English, please press nine.
ใช้งานได้นะครับ อันนี้ลำโพงด้านบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก เปิดให้บริการตลอดยี่สิบสี่
ได้ยินนะครับ
ชั่วโมง ทุกวัน
นี่เซ็นเซอร์ครับ
วันหยุดราชการครับ
เซ็นเซอร์ตอนโทรตอนแนบหูนะครับ
สำนักงานประกันสังคม
ใช้งานได้ครับ ต่อไปทดสอบปุ่มนะครับ ปุ่มลดเสียงครับ กดได้ครับ ปุ่มเพิ่มเสียงครับ กดได้ครับ ปุ่มล็อกหน้าจอครับ กดได้ครับ ตัวเครื่องนี้เช็คเครื่องให้ลูกค้านะครับ ไอตัวสแกนนิ้วใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าสายสแกนนิ้วมันขาดไปเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้าแกะเครื่องมาจากที่อื่นนะครับ โอเค อ่ะระบบสั่นทำงานครับ ต่อไปครับทดสอบกล้อง ขอหากล้องก่อนนะครับ อืม กล้อง อยู่ไหนวะ เดี๋ยว <laughs> ค้นหากล้อง อ่านี่ ครับ เจอละ กล้องด้านหลังนะครับ นี่โฟกัสนะครับ นี่วิดีโอด้านหลังครับ โฟกัสนะครับ นี่วิดีโอก่อนด้านหน้าครับ ใช้งานได้ นี่รูปถ่ายของกล้องหน้าครับ ใช้งานได้นะครับ ต่อไปทดสอบไมโครโฟนครับ ไมโครโฟนหาไมโครโฟนก่อนนะครับบันทึกเสียงอ่ะ ฮัลโหลเช็คทดสอบไมโครโฟนของเครื่อง หนึ่ง สอง สาม ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมบันทึกเสียงได้ไหมไมโครโฟนโทรเข้าโทรออกไมโครโฟนวิดีโอคอลเฟซไลน์ไมโครโฟนบันทึกเสียงไมโครโฟนอัดวิดีโอฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค นะเรา test ไมค์ปุ๊บแล้วก็มาเปิดฟังดูนะครับว่าเสียงมันออกหรือเปล่า ฮัลโหลเช็คทดสอบไมโครโฟนของเครื่อง หนึ่ง สอง สาม ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมบันทึกเสียงได้ไหมไมโครโฟนโทรเข้าโทรออกไมโครโฟนวิดีโอคอลเฟซไลน์ไมโครโฟนบันทึกเสียงไมโครโฟนอัดวิดีโอฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค ใช้งานได้นะครับ ปุ่มเมนูปุ่มย้อนกลับปุ่มเมนูปุ่ม home นะครับ โอเคครับแบตเตอรี่ จากเจ็ดสิบห้าก็เป็นเจ็ดสิบเจ็ดละอ่ะโอเค ต่อไปนะครับ ทดสอบการ restart เครื่อง จะเลือกที่ reboot นะครับแล้วก็แตะเพื่อ reboot ไปเลย อ่ะระหว่างนี้ก็รอนะครับ รอให้เครื่องมัน ทำการเปิดตัวเดี๋ยวผมจะซิมออกก่อนนะครับ ซิมนี้เป็นซิมของทางร้าน เอาไว้เช็คเครื่องให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งกลับสัญญาณก็ขึ้นดีนะ จากที่เช็คเมื่อกี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งรอเครื่องมันติดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการทดสอบต่อไปก็คือปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับ นี่เป็นการ reboot เครื่องเป็นการ restart เครื่องนะครับ รอให้มันเข้าหน้าหลัก นะ หลังจากนี้ลูกค้าก็ปิดเครื่อง เปิดเครื่องได้เลยนะครับ reboot เครื่องเปิดเครื่อง อัปเดตเวอร์ชันได้เลยนะครับ เครื่องมันก็จะเปิดติดนะครับ เปิดติดแล้วนะครับ ต่อไปครับทำการทดสอบปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ครับ แตะไปที่ปิดเครื่องครับ แตะเพื่อปิดเครื่อง อ่ะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้เครื่องมันดับให้สนิท แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ นี่ครับ โอเค กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ติดแล้ว เดี๋ยวรอให้เข้าหน้าหลักนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมส่งคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้แล้ว ทุกเครื่องที่ส่งมาซ่อมเนี่ย ผมก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ ก่อนที่จะส่งกลับให้ลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ รอแป๊บหนึ่ง Poco เอ็ม สาม คลิปวิดีโอไม่มีการตัดต่อนะครับ ถ่ายให้ดูสดๆเลย เดินขึ้นไป โอเคครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ